สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีแม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยสิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา Max Air คิดถึงปั๊มลมคิดถึง Max Air ช่วง Happy Trip Happy Tour ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้งกับทริปเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายช็อปกระจายที่เกาะฮ่องกงเฮียสงจะพาไปสักการะวัดดังห้าวัดไม่ว่าจะเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ถนนกวนอิมสตรีทหนึ่งในวัดเจ้าแม่กวนอิมที่เก่าแก่ที่สุดต่อกับวัดหวังต้าเซียนหนึ่งในวัดที่โด่งดังที่สุดของฮ่องกงวัดชีหลินวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งกราบสักการะวัดแชกงหมิวเทพเจ้ากังหันชื่อดังและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดปิดท้ายด้วยการกราบสักการะพระใหญ่ลันเตาต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปด้านบนพร้อมชมทัศนียภาพที่สวยงามของเกาะฮ่องกงและที่ขาดไม่ได้กับของอร่อยมากมายไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวยักษ์ที่ได้รับความนิยมมากมายหรือจะเป็นร้านข้าวหมูแดงเหรียญทองแชมเปี้ยนที่ได้รับการยอมรับถึงความอร่อยอร่อยของเมนูข้าวหมูแดงจานโปรดและนอกจากนั้นยังมีของกินอร่อยอื่นๆอีกมากมายปิดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการไปช้อปปิ้งช็อปกระจายหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นกับเทศกาลลดกระหน่ำ Summer Sale ทั้งหมดนี้ไปได้กับเราครับกินเที่ยว Around the World on Tour เพียงคณะเดียวเท่านั้น สนับสนุนการเดินทางโดย
จากคนคนหนึ่งที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อคนอื่น วันหนึ่งได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจากเด็กธรรมดาธรรมดาค่ะ มาเป็นวิทยากรเยาวชนที่ออกเดินสายไปทั่วประเทศ เพื่อพูดให้คนทุกคนเห็นคุณค่าของลมหายใจตัวเอง และเห็นคุณค่าของลมหายใจของผู้อื่น รวมทั้งยังพูดให้คนอื่นได้ทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่เปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ ชีวิตเปลี่ยนมากๆ เพราะตระหนักดีอยู่เสมอว่าอยู่เพื่อตนเองอยู่แค่สิ้นลม อยู่เพื่อสังคมอยู่คู่ฟ้าดิน และสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกหลังจากการที่ตัวเองได้เปลี่ยนแปลง และทำความดีเพื่อคนอื่นแล้วก็คือเราเกิดสุขใจ เกิดความสะอาด สว่าง และสงบ และที่สำคัญที่สุดค่ะทำให้สังคมประเทศชาติดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่สุขใจมากที่สุด ดังนั้นวันนี้ค่ะในฐานะวิทยากรเยาวชนคนหนึ่งที่เดินทางสายนี้มาเป็นเวลา สิบ ปี อยากจะบอกทุกๆคนที่อยากทำความดีว่าทำดีทำง่ายเริ่มได้ที่ตัวเอง ที่สำคัญที่สุดต้องทำทันที เพราะถ้าไม่ทำตอนนี้วันใดวันหนึ่งก็ตามที่ธรรมชาติทวงลมหายใจเรากลับไป เราจะได้ไม่ไม่มีโอกาสได้ทำความดีให้กับใครอีกเลย ดังนั้นมาทำความดีกันตั้งแต่วันนี้นะคะ ขอเชิญทุกคนมาทำความดีร่วมกันทำดีทำง่าย เริ่มได้ที่ตัวเราค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราในช่วงนี้สนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย ที่เฮียซงเล่งหง ดื่มเป็นประจำ และอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชม หาซื้อดื่มกันนะครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทย และซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่าน ทั่วประเทศไทย ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี ถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับ งานโต๊ะแชร์งานวันเกิด หรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมบริการครับ โทรไปสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า เรากลับมาพูดคุยกับคุณเบสนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนักพูดที่ผมพูดกับเธอมาสามช่วง ขอบอกว่าเธอพูดเก่งจริงๆครับ ที่สำคัญคุณเบสครับ เรื่องราวของฝันของคุณเนี่ยคงมีมากมายล่ะ แต่ผมอยากจะรู้ว่าโครงการดีๆที่ตอนนี้คุณเบสทำอยู่มีโครงการอะไร
ค่ะ
ที่ทำเพื่อสังคมบ้างครับ
ค่ะคือจริงๆตอนนี้เบสทำเป็นรูปแบบบริษัทแล้วแต่เรามองว่าธุรกิจมันต้องไม่ทอดทิ้งสังคมอะ
ครับ ครับ
คือวันหนึ่งที่เราทำแน่นอนเราต้องยังชีพคนหลายคนชอบถามเบสว่าทำไมต้องเก็บเงินนะไหนเมื่อก่อนบอกว่าไม่เก็บเงินไม่อะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราโตขึ้นมาที่บ้านเราเราก็มีภาระดูแลพ่อแม่
ครับ อืม อืม ครับ อ่า ครับ
เรามีภาระดูแลตัวเองเรามีภาระที่ยังอัตภาพชีวิตตัวเองให้มันเป็นไปได้
ครับ ครับ
ให้ให้ดี
ครับ
อย่างที่เราสมควรจะเป็นแต่ว่าเราเองก็ต้องไม่ลืมว่าเราต้องทำอะไรเพื่อสังคมอย่างที่เรา
ครับ ใช่
กระเสือกกระสนดิ้นรนทำมาตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
วันนี้เรามีอะไรมากขึ้นเราก็ต้องไม่ลืมเบสก็เลยทำโครงการนี้ค่ะจุดเริ่มต้นประเด็นความคิดคือเบสแล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านทำอะไรยิ่งใหญ่มาก
ครับ ครับ
เราทำมาตลอดชีวิตแล้วพวกเราเพิ่งเริ่มทำอ่ะเราน่าจะคืนอะไรให้กับสังคมอย่าไปรอตอนที่พร้อมแล้วอย่าไปรอตอนที่รวยแล้วมีทุกอย่างแล้วเราค่อยทำอะไรให้สังคมวันนั้นเราอาจจะตระหนี่เราไม่ทำเลยก็ได้
อืม ครับ อ่า
แต่วันนี้ที่เรามีกำลังทำไมเราไม่ทำเราก็เลยรวมกันทำโครงการปลุกพลังยุวชนพันธ์ไทยหัวใจรักพ่อค่ะเราออกไปทอล์กโชว์เพื่อปลุกพลังให้เด็กไทยรักชาติศาสตร์กษัตริย์ไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันต่อต่อหน้าที่ของตัวเองทั้งหน้าที่ลูกลูกศิษย์หน้าที่พลเมืองหรือหน้าที่ศาสนิกในศาสนา
ครับผม
นั่นนั่นเป็นหน้าที่ค่ะเราก็ไปทอล์กโชว์สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศตั้งแต่เหนือสุดไปลงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
โอ้โห ครับผม
เริ่มต้นมันเริ่มจากเราไปของงบประมาณจากบริษัทแล้วไม่มีใครให้เรา
ครับ อืม
เพราะเขาก็บอกว่าเขาเขาให้แล้วเขาเขาได้อะไรอะ
อืม ใช่
เราก็เออจริงเนาะแล้วเขาจะได้อะไรเราก็เลยออกมาคุยกันว่าเราจะสู้ต่อไหม
ครับ
พอทุกคนบอกว่าโอเคสู้เราก็เลยรับงานเต็มเอียดเลยค่ะ
ครับ
เราทำเสื้อเสื้อตัวนี้ค่ะ
ครับ
เสื้อคนไทยหัวใจรักพ่อ
ครับผม
เราทำออกมาขายได้กำไรกี่สิบบาทไม่เป็นไรขอค่าน้ำมันเพราะเราไปเองไกลแค่ไหนก็จะไปด้วยรถไปให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ ครับผม
มันกลายเป็นว่า งานมันเกิด แปดสิบห้า โรงเรียนจากไม่มีตังค์ทำเลยสักบาท ไม่รู้จะเอาอะไรในบ้านไปขายดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็มีเงินเข้ามาจากการขายของเหล่านี้เป็นหลักสิบหลักร้อยหลักพันมันเริ่มมาเรื่อยๆจนวันนี้
<laughs> ครับ
แปดสิบห้า โรงเรียนตามอายุพระองค์ท่านนะคะ พวกเราทำได้แล้ว สามสิบเอ็ด โรงเรียน
โอ้โฮ
จากการหาเงินทำกันเองเลยค่ะ
ก็ยังคงทำต่อไปจนครบแปดสิบห้า
จนครบแปดสิบห้า แล้วก็เหมือนจะได้เป็นของขวัญเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาส ห้า ธันวาปีนี้ที่พระองค์ท่านจะ แปดสิบหก แต่เราทำตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เรามองว่าจะเป็นของขวัญจากก้อนดินจริงๆแล้วก็พวกเราที่ทำเนี่ยเรามองว่าพวกเราเป็นเศษดินใต้ฝ่าพระบาท
ครับ อื้อฮือ โอ้โฮ
เราจะหนักแน่น เราจะเข้มแข็ง
ครับ ครับ
เราจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค
โอ้โฮ ต้องขอชื่นชมเลยนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่าผมดูคุณพูดเนี่ยคุณมุ่งมั่น แล้วก็ทีมงานของคุณเนี่ยทุกคนทำด้วยใจ
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคนเราจะทำอะไรให้สำเร็จได้ต้องมุ่งมั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะกลับมาหาคุณแบบที่เรียกว่าสิ่งดีๆจะต้องกลับมาหาบริษัทคุณแน่นอนเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ส่วนอื่นเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องราวของสังคมแล้ว คุณเบสเนี่ยมีฝันอะไรเกี่ยวกับเรื่องการพูดของคุณหรือธุรกิจหรืองานทางด้านการพูดของคุณ
ค่ะ ค่ะ
ฝันไว้ยังไงครับ
ตอนนี้เบสแล้วก็พวกเราทีมงานที่ทำด้วยกันเนี่ยเรามีเบสมีเบสไมล์วันนี้เบสมามาหามาเจอเฮียเนี่ยค่ะเบสมองว่าเฮียสร้างอาณาจักรของเฮียได้ได้ได้ดีมากคือเล่งหงมันคือเฮียคนก็คิดถึงเฮียแบบนี้เบสอยากสร้างอาณาจักรของเบสคือเบสมีเบสไมล์แล้วคนคิดถึงเราถ้าจะอบรมคิดถึงเราถ้าจะบรรยายคิดถึงเราถ้าจะทำกระบวนการคิดถึงเรา
ครับ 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 อืม ครับผม อา
ถ้าจะมีคอร์สอะไรดีๆคิดถึงเรา
ครับ
เบสอยากมีอาณาจักรนั้นค่ะเบสไม่ได้อยากมีเพราะอยากมีร้อยล้านพันล้านนะคะแต่เบสอยากภูมิใจที่ในชีวิตหนึ่งที่เลือกทางเดินนี้แล้วอะ
อืม ครับผม ครับ
มันประสบความสำเร็จในอาณาจักรของตัวเองเล็กๆแต่มันมีค่าเบสมองมองฝันของตัวเองไว้ว่าเบสอยากทำให้เบสมีเบสไมล์ของเบสอะเป็นที่รู้จัก
ครับ อืม ครับ
ประสบความสำเร็จทั้งงานน้อยงานใหญ่ก็อยากจ้างเราเพราะว่าเราทำงานดีมีคุณภาพ
ครับ
บรรยายกระบวนการค่าย Walk Rally Event หรือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เขาอยากให้เราคิดธีมให้อยากให้เราลงไปลงไปทำให้ในแบบเรา
อืม ครับ
คุณภาพในแบบเราเงี้ยค่ะเราก็อยากลงไปทำให้เบสอยากสร้างคนรุ่นใหม่อย่างน้อยถ้าเขาไม่อยากมาทำแบบเรา
ครับ
อยากให้เขาฟังแล้วจุดประเด็นว่าฉันจะเรียนจบและทำอะไรสักอย่างเพื่อสังคมฉันจะต้องตอบแทนแผ่นดินในหน้าที่ของฉัน
อืม ครับ
ความฝันมันมันเดินไปในเส้นทางที่ที่เบสมองไว้แล้วว่าคือเหมือนเดินในอุโมงค์นะคะไม่ค่อยเห็นแสงไฟแต่แต่จุดหมายปลายฝันของอุโมงค์อะเบสเบสเห็นว่าวันหนึ่งมันต้องเป็นไปได้แม้มันจะริบหรี่มันก็เป็นไปได้
ครับ ถ้าว่าท่านชมเนี่ยสนใจที่อยากจะเชิญชวนนะครับ เอ่อ ทีมงานหรือแม้แต่ไปจัดอีเวนต์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จะติดต่อกับบริษัทคุณเนี่ยได้ยังไงครับ
ท่านผู้ชมคะเบสอยากบอกว่าจริงๆถ้าท่านจ้างงานเราอะค่ะเรามีทั้งระบบ Input Output Input คือเงินที่ท่านให้มา Output คือเงินเราเนี้ยมันออกไปช่วยสังคมต่อเราไม่ได้ตั้งใจจะทำโครงการนี้โครงการเดียวจบโครงการพูดเพื่อพ่อเราอยากทำโครงการเพื่อสังคมต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการจ้างเราท่านเหมือนได้ทำบุญได้ต่อยอดความดีให้กับสังคมค่ะเบสเองอยากให้ติดต่อมาเลยถ้าอยากฟังเสียงเบสแล้วเชื่อมั่นว่าพลังเสียงเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เจ็ด แปด สาม สาม หก หก เบอร์นี้ติดต่อมาได้เลยค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ ทั้งสองหมายเลขนะคะ รวมถึงถ้าติดต่อเบสโดยตรงทางช่องทาง Facebook ได้เลยค่ะ เบสอรพิม B E S T เว้นวรรค O R A P I M ติดต่อมาได้เลยค่ะ งานเล็กงานใหญ่ เบสอยากบอกว่าเบสพร้อมที่จะใช้พลังเสียงเปลี่ยนชีวิตค่ะ
โอ้โห รายการ Car-ractor คนมีสไตล์วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากเลยนะที่คุณมาพูดเรื่องราวของการจุดประเด็นชีวิตของคนบางคน ซึ่งแม้แต่ผมไม่อยากเชื่อว่าการพูดคำพูดเพียงไม่กี่คำ
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเบสมากนะครับที่สละเวลามาเป็นแขกรับเชิญของ
ค่ะ ค่ะ
Car-ractor คนมีสไตล์ของเรา แต่ผมขอบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มี
ค่ะ
character และก็มีสไตล์จริงๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตลอดการสนทนากับคุณเบสนะครับนักพูดล่าความกตัญญูครับเฮียซ้งเล่งหงสัมผัสได้เลยนั่นก็คือว่าตลอดระยะเวลาที่ผมพูดคุยกับเธอเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับยังโดนเธอสะกดเอาไว้จากคำพูดแล้วก็แนวคิดของเธอครับผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าท่านชมชมรายการของเราในวันนี้จะต้องได้ความรู้แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คืออยากจะได้แนวคิดจากสมองซึ่งมีมากมายเต็มไปหมดในสมองของเธอและที่สำคัญการชมรายการของเราในวันนี้แน่นอนผมเชื่อว่าคำพูดของเธออาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ครับ